สวัสดีครับ วันนี้มาชมพระงั่งพิมพ์เล็กอยุธยานะครับ พิมพ์ตามวงการที่เขาเรียกกันเป็นพิมพ์ที่ สี่สิบห้า นะครับ วันนี้เป็นเนื้อดินดำนะครับ เห็นไหมครับ วันนี้ก็จะมาดูจุดตำหนิกันนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับที่เห็นไหมครับ เป็นสองขีดนะครับ เดี๋ยวจะไล่อธิบายให้ไปเรื่อยๆนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ ส่วนมากจะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงหมวกนะครับ จะเป็นรอยกดเข้าไปนะครับ แล้วส่วนอีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ที่บอกว่าชี้แท้ได้เลยนะครับ ถ้าเห็นคร่าวๆนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ตรงประกบของแม่พิมพ์นะครับ จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่เลยนะครับ ที่ประกบเดี๋ยวนี้แท้เลยนะครับ จะไม่ไม่ได้แต่งแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ คือการประกบแบบนี้ก็ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ